นี่คือแมพปากัวร์สีฟ้านะครับผมซึ่งเป็นแมปที่ผมสนับสนุนนะคือจริงๆผมอยากเล่นไหมก็ไม่ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแมปคนไทยผมก็เลยเล่นนะครับผม คือผมไม่รู้ว่าแมปจะดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะลองอ่านตรงนี้ดูนะ ลองอ่านข้างหลังก่อนก็ได้ข้างหลังมีอะไรไหม สวัสดี ทุกคนที่เข้ามาเล่น แมปนี้กันนะอ๋อเป็นผู้หญิงเนาะคนสร้าง ขอบคุณที่เล่นแมปนี้ อย่าโกงนะเจ้าของแมปคิดไม่ถึง แต่ขอให้โชคดี และมีความสุขในการเล่น อ๋อ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ให้เจ้าของแมปด้วยโอเค ตรงนี้มีอะไรไหม ถ้า ข้อผิดพลาดขอโทษด้วย แมปนี้สันฮะ เอาไว้เล่นคนเดียวตอนเบื่ออ๋อโอเคผมจะเล่นด่านแรกดูนะครับมันด่านแรกก็ง่ายๆนะครับผมก็กระโดดเย้งอย่างนี้นะกระโดดเย้งเย้ง อะ บอกว่าง่ายเพิ่งบอกว่าง่าย เพิ่งบอกว่าง่าย อ่ะเย้ง กดย่องไว้มันจะง่ายครับผมมีบล็อกเดียวแต่อันสุดท้ายคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอาน้ำแข็งมาทำเป็นพื้น อันนี้ ถ้าหากว่าใครอยากแบบจะเล่นสบายนะ เปิดอย่างนี้ก็เดินไปเลยแต่ ไม่อะเอ้ยมันเป็นบล็อกน้ำแข็งนี่หว่า โอเค สีฟ้าก็ต้องเป็นน้ำแข็งเนาะ ผมลืมอ่านชื่อคน โอเค อันนี้ก็ใครเปิด auto jump ก็เดินไปเลยก็ได้อันนี้ง่ายๆครับผม เดินนี้จริงๆข้ามไปได้ไหมข้ามได้ไหมข้ามได้ไม่ข้ามดีกว่าบอกว่าอย่าโกงอย่าโกงก็อย่าโกงนะใครโกงนะใครโกงนะอย่าโกงนะครับผมเดินอย่างนี้ไปนะ ใครแบบใครรีบๆก็กระโดดข้ามไปเลยก็ได้ไม่เอาอ่ะบอกว่าอย่าโกงก็ไม่โกงนะนี่มันสีขาว แล้วสีฟ้าอ่อนนี่มันสีฟ้าอ่อนจะชัดโอเคมันสีฟ้าอ่อนก็ช่างมันนะมันก็แบบปากัวร์สีฟ้า แต่ไอ้บล็อกนี่มันสีขาวนะครับผม อันนี้อะไร มีให้เลือกสองทาง โอ้ทางนี้ง่ายเกินไม่เอาอ่ะเอาทางที่มันยากกว่า นี้นิดนึงจริงๆมันก็ง่ายสองทางเลยนะครับผมแต่ทางนี้มันจะยากกว่านะ แต่ผมจะเลือกทางนี้นะเพราะว่ามันเป็นทางที่ท้าทายดี แมปนี้เป็นแมปที่ง่ายมากนะโปรดปรับปรุง คือถ้าผมเล่นจนจบแล้วมันง่ายเกินไปโปรดปรับปรุงนะครับผมเพราะว่าผมไม่ชอบอะไรที่มันง่ายเกินไป สุ่มเลือกสุ่มเลือกสุ่มเลือก นี้ <laughs> ตาย สีแดงไม่ใช่สีเขียวสีเขียวสีเขียว เอะ โอเค สีฟ้าดิเพราะว่ามันเป็นแบบปากัวร์สีฟ้า โอเค เมื่อกี้สีฟ้าแล้วก็ต้องสีเขียว อ้าวถูกด้วย แล้วก็ต้องสีแดงสีแดง <laughs> โอเค สีฟ้า สีเขียว แล้วก็ฟ้าอีกรอบหนึ่งฟ้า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 สีฟ้า เออถูกโอเคแล้วก็สีแดง ถูกได้ไงไม่รู้แล้วก็สีเขียว <laughs> โอเค สีฟ้า สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีแดงอีกรอบหนึ่ง โอ้ย เดินไปใหม่ แสดงว่า ต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหม เออใช่ โอเคด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้ลืมนับ แต่ง่าย พอพูดคำว่าง่ายทีไรคือตายทุกทีเลย แมปนี้นี่เป็นแมปที่เล่นเบื่อๆนะแก้เบื่อได้ครับผม ก็ไม่ได้ง่ายเกินไปเหมือนแมปที่ผมเคยเล่นน่ะอย่างแบบโดดแบบเดินเฉยๆจบเกมอะไรมันคือแบบโอ้โห มันก็ง่ายเกินแต่นี้มันยังพอมีให้กระโดดอยู่บ้างนะครับผม ใครที่ ไม่มีแมปเล่นแล้วอยากใครที่เป็น มินิโวผู้เล่นมินิโวมือใหม่ก็มาเล่นได้นะ จริงๆผม เป็นคนที่เล่นมานานแล้วแหละมินิโว เล่นตั้งแต่ ประมาณ6 ขวบมั้ง อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เขียนว่า blue ใช่ไหมจะเขียนว่า blue เนาะ blue B L U E โอเค blue นะครับผม อันนี้อะไรอ่ะปีนขึ้นไปแล้วก็โดดลงน้ำเหรอ ง่ายๆสบายๆแล้วพอผมพูดคำว่าง่ายปุ๊บผมก็จะตาย นะครับผม ลงน้ำโอ้ยง่ายเกิน โปรดทำบ่อน้ำให้มันลึกกว่านี้หน่อยนะมันโดน damage นะครับผม <laughs> อีกแล้ว ไอ้ด่านง่ายๆคือตกตลอดเลย เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนั้นก็กระโดดเฉยๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมไม่ได้ยากอะไร นี่อะไรตรงนี้อ๋อ ตรงนี้ลอยได้ลอยได้ไปซะ <laughs> ด่านง่ายๆก็ชอบตกเนาะไม่รู้ทำไม เดินไปเลยวิ่งไปเลยเกือบตกแล้วเอ้ย เยอะ โอเคไป โอเคไป save บ่อน้ำขี่บล็อกอะ สองบล็อกมันตื้นนะครับผมมันโดน damage เอ้ย นี่ไงด่านที่ดี มันต้องเป็นด่านที่มีความท้าทาย มันต้องเป็นด่านที่มีความท้าทายอย่างนี้ไม่ใช่ด่านแบบโดดยิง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  คือบล็อกนี่เป็นบล็อกรั้วมีให้ save มีให้ save ก็ save นะครับผม ผมอุตส่าห์เล่นแบบปากัวยากๆมาเยอะไหมไม่อะไม่ได้เล่นเลย <laughs> ไม่ได้เล่นเพราะไม่มีเวลาเล่นคือจริงๆมี เอ้าไม่ตายแล้วเอ้าตรงลาวาแล้วกัน อันจริงๆคือมีเวลาเล่นไหมมีแต่หา map ไม่เจอไม่รู้จะเล่น map ไหนจริงๆนะครับผม โอเคผ่าน ไปด่านต่อไปด่านนี้อะไรอ่ะด่านบันไดเหรอ บันได หันษา ด่านบันไดโอเค ง่าย ทำไมเป็นบล็อก อะไรบล็อกหิมะหรือเปล่า ทำไมชอบใช้บล็อกที่มันเป็นเกี่ยวกับน้ำแข็งหรือหิมะอย่างไง มันก็เป็นสีฟ้าไหมสีฟ้าอ่อนไง คิดไม่ได้ โอเค ด่านที่เท่าไหร่แล้วนี่ หยิบโกโนกล่อง หยิบโกโนกล่อง อ๋อเอาไว้ขี่ จริงๆนะ คุณควรมีอานให้ผมสักอันนะครับผม คุณควรมีอานให้ผมนะ อ๋อหยิบไก่ในกล่อง หยิบโกโนกล่องซะงั้น อ่ะ เอ้ย ติดดิ ไก่ปัญญาอ่อน อุ้ยขี่ได้โอเคมันขี่ได้ โอ้ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไก่ กระโดดปิ้ว ไก่หายโอเค ไก่เดินช้าช้า ไก่อย่างปัญญาอ่อนเลยเดินช้ามากโอเคขอบคุณนะเจ้าไก่ โอเค อันนี้คืออะไรม้าน้ำเหรออ๋อม้าน้ำ โอเคเหมือนจะให้ใช้สัตว์ขี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ว่าไงครับ
อ้าวก็มันก็เชื่องอยู่แล้วนี่ โอ้มาน้ำว่ายน้ำเร็วกว่าไก่ตั้งเยอะ ไก่เดินช้าช้า โอเค ด่านที่เท่าไหร่ไม่รู้มันมีทางให้เลือก อันจริงมันก็ จะเลือกทางไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่บล็อกเดียวมันจะดูยากกว่าไงผมจะไปบล็อกเดียวแล้วกันเนาะ ก็ง่ายไหมอะ ง่ายมากโอเคผ่านละ อันนี้มีในกล่องมีอะไรไหม รถเข็นก็เอามา นั่งรถเข็น นั่งรถเข็นนั่งรถเข็น อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ โห มีให้แบบ ฮะ อุ้ยโอ้ย อย่าบอกนะว่านั่งรถเข็นเสร็จปุ๊บคือจบเลยไม่เอานะไม่เอานะ จบแล้วเหรอ ไหนดูดิจบแล้ว จบแล้ว ขอบคุณที่มาเล่นแล้วก็ แบบนี้ยากไหมบอกกันได้ ยากบ้าบอคอแตกอะไรแล้วไม่เห็นยากเลยง่ายง่าย โอเคผมขออนุญาตนะครับผมสำหรับคนที่สร้างแมปนี้นะ ใครถ้าหากว่ามาเห็นคลิปนี้ก็ ขอบอกเลยนะว่า มาเล่นแมปผมด้วยนะแมปผมอะ มีพิซซ่าให้กินด้วยงำงำ รสชาติเหมือนขี้เลยโอเค อันนี้คือมันต้องทุบแต่มันทุบไม่ได้ แล้วจะผ่านยังไงแล้วอันนี้คืออะไร เอ้า โดดลงไปได้ไหม โอเค เพนกวินสวัสดีและ ลาก่อน เอ้า ทำไมไม่ตาย เอาตายแล้ว เอ้า โอ้ ผมขออนุญาต ไปคอมเมนต์นะชอบ อ่ะ เป็น แมปที่เล่นง่าย ไม่ชอบ ตรงที่ แมปง่ายเกินไป แมปง่ายเกินไป เล่นจนจบ ไม่ชอบ ด่าน ไก่ โอเคประมาณนี้แล้วกัน สำหรับ คอมเมนต์โพสต์ลง แมปเลยนะ ผมขออนุญาตไปดูชื่อคนสร้างแมปแล้ว อันนี้คือคนสร้างแมปนะครับผม ติดตามไว้ด้วยนะ ตามไว้ด้วยดีกว่าเพราะว่า ผมก็เล่นแมปเขาละเอ้ย มีการทำสวนด้วย นี่ครับชื่อคนสร้างแมปนะก็อยู่ตรงหน้าโปรไฟล์เขาเลย ID ก็28287644363นะครับผม เฮ้ยผมขอดูก่อนมีแมปอะไรไหมโดดโรงเรียน แบบ เนี่ยใช่เนี่ยก็มีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย นี่คือคอมเมนต์ล่าสุดนะครับผมคือคอมเมนต์ของผมนะ อ่ะ คุณครับคุณเป็นคนที่สร้างแมปใช่ไหม ผมคอมเมนต์ไปละมาเล่นแมปผมดู นี่แมป เนี้ยผมจะเข้าไปเล่นให้ดูเลยแถมนะครับผมแถมอีกแมปนะ ชึบ นี่คือจริงๆคือมันเป็น texture ของ แมปนะคือผมใช้รูปแบบของการคือมันเป็นรูปแบบสมจริงอะ มาอันนี้คือมีบอกด้วยนะว่ามีกี่ด่านผมขอเล่นแมปนี้ให้ดูควบคู่ไปเลยแล้วกันเพราะว่าคลิปมันสั้นไปนะครับผม แมปปากัวสีฟ้าเมื่อกี้คือผมค่อนข้างชอบอยู่นะ แมปปากัวสีฟ้าเมื่อกี้คือผมค่อนข้างที่จะชอบอยู่นะ คือเป็นแมปที่ดีแหละไอปากัวสีฟ้าเมื่อกี้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามคนทำแมปด้วยนะหมายถึงในเกมนะครับผมไม่ใช่ช่องนะ มีช่อง YouTube หรือเปล่ายังไม่รู้เลยโอเค คือผมไม่มีป้ายบอกอะไรทั้งนั้นเปิดมาให้กระโดดเลย ผมมีแผนว่าผมจะทำอีกแมปหนึ่งเป็นแมปปากัวนะครับผมซึ่ง <laughs> ตายและ เป็นแมปที่เป็นแมปเกี่ยวกับแกนโลกนะอันนี้เป็นปากัวที่ดาวมิลานะครับผมส่วนอีกอันเป็นปากัวที่ดาว เป็นที่ดาว เฟมัสนะครับผม ใครที่ไม่เข้าใจก็ ช่างมันเถอะเพราะว่าคุณยังเล่นมินิมอลไม่ถึงอ่ะ นี่คือผมตายด่านที่3มา10 รอบแล้วนะ ใครที่คิดว่ามันเล่นยากไปมันก็มีน้ำผลไม้ลมทำให้กระโดดสูงอันนี้ ทำให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้หิวเลือดนะอันนี้ กินน้ำผลไม้ลมคืออันที่คนบ้ามันใช้บ่อยสุดนะ ในการเล่นแมปผม คนบ้าจะคือคนบ้ามันเล่นแมปผมด้วยนะ โอ้รอดได้ไงก็ไม่รู้มา ด่านที่4ตก ใครเห็นด้าน ซ้ายล่างนะครับผมมันคือปุ่มสำหรับคนทำแมปนะใครที่ไม่ได้ทำแมปเนี่ยแล้วไม่ได้เล่นแมปของตัวเองนะคือจะไม่รู้จะไม่เห็นปุ่มเนี้ย จะไม่เห็นปุ่มเนี้ย หรือในโหมดออนไลน์อย่างเงี้ยก็จะไม่เห็นปุ่มนี้เหมือนกันนะครับผม ปุ่มสลับโหมดการเล่นกับโหมดพัฒนานะ ด่านที่6ด่านที่6แล้ว เนี่ยเห็นไหมไม้อะไรมันก็จะสวยนะ มันก็จะดูสมจริงนะคือแต่ตกได้ไงถามกัน อ่ะไก่เมื่อกี้ผมกินไอ้น้ำผลไม้ลงไม่ดูแล้วไก่ก็ประมาณนี้แหละอู้ดีดมากดีดอู้ดีดสุดๆดีดมากโอ้โหดีดสุดๆเลย ดีดขั้นสุดเลยอ่ะ โอเค กดดิโอเคอันนี้คือ ที่เป็นหินนะอันนี้คือหินนะครับผม หินนะ <laughs> ใช้ได้แค่ด่านเดียวอีกแล้ว โอเค คือใครอยากสร้างแมปก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการสร้างแมปอีกทีหนึ่งละกันนะครับผม ผมจะทำคลิปสอนสร้างแมปนะ เดี๋ยว อีก ไม่นานแหละเดี๋ยวผมก็น่าจะทำได้ละ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างชอบสร้างแมปให้คนอื่นเล่นนะซึ่งแมปผมก็จะเป็นแมปปากัวส่วนใหญ่อะผมชอบสร้างแมปปากัว แต่ผมมีแมปต่อสู้แมปหนึ่งด้วยนะ แมปต่อสู้ในป่า <laughs> ตายอีกแล้ว เป็นอะไรที่ตายได้แย่มาก คุณดูนี่นะอันนี้คือ buff กระโดดสูงกับวิ่งเร็วดูนะ ผมจะให้ดูว่ามันเร็วขนาดไหน มันอย่างเร็วอ่ะอุ้ยกระโดดยังถึงอ่ะ อุ้ยยังถึง ไปตรงนู้น เนี่ยมันคือมันโกง โกงมากเลย ฮึบ ฮึบ อย่างโกงอ่ะ อันนี้คือด่านที่10คือคนบ้ามันทำอย่างนี้นะครับผมมันเล่นอย่างนี้นะ มันเล่นได้โกงที่สุดในโลกเลยมันขึ้นมาบนนี้แล้วมันก็ <laughs> แล้วแต่นะว่าจะเล่นยังไง ก็สิทธิ์ของคนอื่นนะไม่มีสิทธิ์ไป ว่า <laughs> ชอบตายด่านนี้ตลอดเลย คือด่านที่แบบมีบล็อกลื่นๆอะไรเงี้ย กึบ กึบกึบ กึบ หากใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าปุ่มย่องมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ไม่ตกจากไม่ตกจากบล็อกนะครับผม เนี่ยดูนะ มันจะไม่ตกนะครับผม แต่ถ้าเป็นบันไดอย่างเงี้ยมันก็จะเดินลงได้ปกติ โอเค แว็บด่านที่14อันนี้คือผมคือคนอื่นอาจจะไม่เห็นนะ ผมก็จะมาแจก สูตรวิธีการเล่นด่านที่14เลยแล้วกันนะครับผม คือนี่นะครับผมนะ นี่ นี่ อ่ะ คือถ้าหากว่าเราไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นยังไงดูนะ ตกตายไปเลยนะครับผม ด่านที่15นะครับ เตรียมกิน ไก่วิ่งสลาตันซุปเปอร์สลาตันไอซุปเปอร์วิ่งนะครับผม ตายพูดคำเดียวเลยนะว่าตาย map ผมมี30ด่านนะ ส่วนปากัวสีฟ้านั้นไม่รู้มีกี่ด่านนะ คือที่หลังก็มาแปะบอกด้วยนะว่าด่านที่เท่าไหร่แล้วอะไรมาประมาณนี้นะครับผมมันจะได้ดีดูดีขึ้นนะสำหรับ map โอเค map ผมจะมีด่านคำถามด้วยนะคือด่านคำถามนะครับผม คือผมขออันนี้ข้ามด่านคำถามไปเลยแล้วกันนะ โอเคครับด่านที่18แล้ว คือ map ผมอะใบให้ว่า map ผมมันมีคล้ายๆด่านของเขาด้วยนะที่เป็นปากัวฟ้าปากัวสีฟ้าที่ผมเล่นไปอะ แต่ตอนแรกอะ คือที่จะมีแบบตัวหนังสือเป็นปากัวให้กระโดดอะไรมาเนี่ย ปากัวเป็นตัวหนังสืออะ ผมก็มีนะแต่เป็นด่านที่28ซึ่ง เขียนว่าอะไรก็ไปดูเองแล้วกัน เดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูเลยแล้วกันนะว่ามันเขียนว่าอะไรแต่ขอให้ถึงด่าน28ก่อนที่ผมมาทำอย่างนี้คือจริงๆคือผมทำอย่างนี้เพราะว่ามันเขียนไม่ได้นะ ผมก็เลยค้นพบวิธีใหม่ในการ ผมชอบลืมตลอดเลยนะครับผมว่าด่านที่20มันมีบล็อกล่องหนนะ บล็อกล่องหนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้กับตรงนั้นนะครับผม ชึบ โอเค ให้ชึบโอเคให้ชึบโอเค โอเคด่านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่กระโดดทั่วไปนะครับผม ใครตกด่านนี้ก็นั่นแหละ ก็ปกติดีนะครับผมสำหรับการตกด่านนี้เพราะว่ามันมีบล็อกที่ห่างกัน3บล็อกนะ เป็นคำแก้ตัวที่แย่มาก ชึบ ชึบ ชึบผ่านด่านกระจกก็ง่ายๆครับผมก็เดินผ่านตรงนี้ไปเลย อ่ะเห็นข้างหน้าได้ไหมด่านคำถามอีกแล้วจริงๆคือด่านคำถามผมมัน ไม่ได้อยู่ติดกันนะมันอยู่ห่างกันโอเคนี่คือด่านที่22นะครับผม ก็จะทำการกินน้ำผลไม้อัดลมนี่2 map ไปเลยเป็นไงล่ะ เล่น2 map ให้เลยนะครับผม โอเคด่านนี้เนี่ยบางคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าเล่นยังไงนะ คือมันจะมีบล็อกล่องหนอยู่ตรงนี้ครับผมส่วนตรงนี้ห้ามเหยียบนะตรงที่เป็นแบบเนี้ยเหยียบได้แค่ตรงที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับผม ส่วนด่านนี้เป็นด่านคำถามผมจะข้ามไปเลยนะ นี่คือด่านที่25ด่านนี้เนี่ยบางคนสงสัยว่า เอ้าแล้วสีแดงกับสีเขียวมันต่างกันยังไง คือเข้าใจก่อนนะคะว่าสีแดงคือ ห้ามเหยียบนะจริงๆมันเหยียบคือมันเหยียบได้คือมันถ้าอยากกระโดดก็กระโดดไป จะกระโดดมาสีแดงให้ดูเห็นไหมมันติดนะครับผมคือผมเอาบล็อกล่องหนไปแปะไว้บนสีแดง ส่วนสีเขียวก็คือเดินได้ปกตินะ ดูนะ สีแดง ไอ้นี่คือสีเขียว เห็นไหมเดินได้ปกติ ฮึบ ทุเรศอ่ะ คือใครที่ขี้เกียจกระโดดตรงสีเขียวก็สามารถทำงี้ได้นะ กระโดดบนบล็อกล่องหนสีแดงซะเลยนะครับผม เป็นสูตรที่ใครๆก็ใช้กัน อันนี้คือด่านที่ 26 ก็ง่ายๆนะครับผม ง่ายสุดๆ ง่ายขั้นสุดเลย ง่ายมากๆ อู้หลอด โอเค ด่านที่ 27เห็นไหมนั่นน่ะ เห็นไหมตัวอักษร เห็นกันแล้วแหละมั้ง โอเค ไก่วิ่งแล้วกันเนาะ ไม่ได้ต้องการให้มันแบบกระโดดสูงแล้ววิ่งเร็วนะ มันวิ่งเร็ววิ่งเร็วมากนะครับผม ไก่วิ่งที่ผมให้มา ด่านที่ 8 U เอ้ย โอเค U อ่ะ เอาใหม่ U N L อ่ะง่ายๆคือ U N L U อะไรสักอย่าง อ่ะ เอาใหม่ U คือหลายคนก็น่าจะรู้แหละว่ามันเขียนว่าอะไร มา U N L U C K Y Unlucky ครับผม คือชื่อผมใน Mini World และหลายๆเกม โอเค ด่านที่ 29 นะ ใกล้สุดท้ายละ คือด่านนี้ก็ง่ายๆนะครับผม ง่ายมากๆ อ่ะ แล้วก็นี่คือด่านคำถาม ผมจะข้ามด่านคำถามไปเลย โอเคครับสำหรับใครที่ไม่เห็นดาวนะ คือดาวมันอยู่ตรงกลางนะครับผม เดินเข้าไปเก็บได้เลยนะ ก็จะชนะเกมนี้นะครับผม คือจริงๆแมปผมมันก็ไม่ได้ดีอะไรมากหรอกนะ แต่ก็นั่นแหละนะ คนที่สร้างแมปปากัวสีฟ้าที่ผมเล่นไปอ่ะมันเล่นแมปผมด้วยนะ เพราะผมเล่นแมปคุณแล้ว